ถึงวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
วันเกิดเหรอคะเออเหมือนผ่านไปนานแล้วเนาะมันทำหลายงาน
ไม่ได้เจอ
ก็ happy ค่ะวันเกิดก็ happy ค่ะ happy ทุกอย่างเลยยกเว้นเรื่องตัวเลข
ว้า
แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะพี่แอฟไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ โอ้อันนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าตัวเลข
ต้องการแค่นี้แหละไม่รุ่นนี้ไม่ต้องการอะไร
เออ
ตัวเลขขยับไปแต่หน้าเราก็เด็กลงเรื่อยๆนะ
แล้ว อ่ะหน้าเราอะไรนะ
เด็กลง
เด็กลง
อ๋อโอเคถ้าขยับลงโอเคค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
น้อง น้องปีเป็นไงบ้างคะมีอะไรพิเศษให้คุณแม่บ้างไหมคะ
ให้คุณแม่ไหมคะ
อ๋อปีใหม่เหรอคะก็เขาก็พิเศษให้ทุกปีอะค่ะก็จะแบบวาดรูปทำการ์ดอะไรแบบเนี้ยค่ะตามสไตล์เด็ก
เขาหวานขึ้นทุกปีไหมคะอวยพรคุณแม่หวานๆขึ้นทุกปีไหมคะพี่แอฟ
ๆหวานค่ะหวานเขาก็จะแบบคือเขามีหลายโหมดอะค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขี้อ้อนค่ะ
อย่างการ์ดนี่คือน้องปีปีนี้เขียนอะไรบ้างคะพี่แอฟค่ะ
ปีนี้มีโชว์อะไรเป็นพิเศษ
ก็รักคุณแม่เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็จะแบบ คือทุกคืนเขาก็จะแบบกราบคุณแม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเออขอบคุณที่แบบคุณแม่แบบดูแลเขาอย่างดีอะไรแบบเนี้ยค่ะคือแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ
เขามีโชว์พิเศษอะไรให้คุณแม่ไหมคะปีนี้เพราะปกติเขาชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ย
entertain ปกติเป็นสาย entertain อยู่แล้ว
เขาโชว์เป็นประจำวันอยู่แล้วค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับวันเกิดแอฟหรืออะไร
<laughs>
ไม่ได้จัดชุดพิเศษเพื่อวันแม่
อ๋อไม่ค่ะ
ปีนี้ของขวัญเนืองแน่นมากๆเลยเหมือนกัน
เป็นหนึ่งแบบศิลปินเกาหลีเลยค่ะ
<laughs> นี่ จริงๆวันที่ถ่ายอะก็คือยังไม่ครบนะก็มีต่อมาอีกอะไรเงี้ยคือแอฟว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้เราไม่มีโอกาสออกไปเจอกันไงคะนึกออกไหมคะถ้าเกิดเป็นปกติก็อาจจะแบบเออเพื่อนๆพี่ๆก็พาไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือเนื่องจากปีนี้ไม่ได้เจอใครเลยไม่มีโอกาสพบปะกันเลยทุกคนก็จะส่งแบบของส่งดอกไม้อะไรเพื่อแทนกัน
อืม
ได้อะไรเยอะสุดคะปีนี้
ค่ะ
ได้เป็นอะไรเยอะสุดคะ
ก็ดอกไม้กับเค้กเนี่ยแหละค่ะเยอะสุด
แต่หลายคนก็เซอร์ไพรส์เพราะว่ามีพี่สงกรานต์ส่งมาด้วย
อ๋อคุณสงกรานต์ก็ส่งเป็น คือก็อวยพรวันเกิดอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือปกติเขาก็คือส่งให้อยู่แล้วทุกปีป่ะ
อยู่แล้ว
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่า
เพิ่งมาปีนี้
ส่วน
เดี๋ยวนะไม่แน่ใจอะเริ่มลืมแล้ว
<laughs>
พอปีนี้เห็นมีมานี่แอบตกใจไหมคะหรือยังไงเอ๊ะช่อนี้ชื่อคุ้น
อ๋อไม่แล้วค่ะมันก็ปกติค่ะก็วันเกิดก็
หลายคนก็มองว่าเป็นมิตรภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟ
อ๋อค่ะค่ะ ดีปกติ
บอกได้ไหมคะว่าเขาให้เป็นอะไร
อืม
อวยพรวันเกิดอวยพรวัน
ไม่ได้มาเป็น
อืม
เกิด
ชิ้น
อวยพรวันเกิดอืม
แต่ว่าวันเ
detail
ไม่เพราะว่า
กิดปีนี้เหมือนทุกอย่างมันจะเหมือนสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นไหมคะพี่แอฟหมายความว่าในความรู้สึกเราอะค่ะพี่เหมือนแบบทั้งมิตรภาพเอยหรือคนรอบข้างเอยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า เริ่มแบบว่าทุกอย่างมันดูไปทางในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟ
อืมยังไงอะค่ะไม่รู้สึกนะก็รู้สึกมันก็ดีตลอดอะค่ะ
เออ
ไม่หมายถึงว่าดีสำหรับแอฟนะคะ
อืม
ค่ะ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะแต่ความตั้งใจของพี่เปียปี
มีค่ะมีความตั้งใจแต่ยังไม่ได้ของขวัญนั้นค่ะ
อะไรคะ
อยากได้วันหยุดค่ะ ก็คือว่าคุณเลขายังไม่อนุมัติสักทีค่ะ
เออ
ยังไม่มีวันหยุดเลยเหรอคะ
อันนี้ก็ซิบบอกพี่เปิ้ล
หันมองหน้าด้วย
ทุกวันนี้คืองานทุกวันอ่ะพี่แอฟ7 วันรวด
ไม่แหมมันก็มีหยุดบ้างค่ะแต่หมายถึงว่าเราอยากได้วันหยุดแบบจะได้ไปเที่ยวไหนไกลๆนานๆอะไรแบบเนี้ยอยากพาลูก
อยากไปเที่ยวไหนคะพี่แอฟ
เออแต่วางแผนยัง
โควิดโควิด
แทนได้ยังไงบ้าง
นี่มีเสียงข้างๆเลยนะพี่แอฟ
คืออยากหยุดไปไหนยังไงคะพี่แอฟแพลนอยากหยุดไปไหนยังไงคะ
หยุดคะ เอาจริงๆค่ะไปไหนก็ได้เลยแต่ขอแบบหยุดอยู่เงียบๆสักพักเออหลายๆวันหน่อยอะไรเงี้ยเขา
ยาว
สักอาทิตย์
ก็ยังไม่อนุมัติก็เลยของขวัญนั้นยังไม่ได้เลย
อันนี้เป็นการแจ้งเรื่องให้ทราบหรือว่ายังไงคะพี่แอฟค่ะ
แกมขอร้องค่ะแจ้งให้ทราบแกมขอร้อง
เออ
แต่ว่ามันก็สนุกดีค่ะก็แต่ก็คิดว่าน่าจะเหมือนหลายๆคนช่วงสิ้นปีมันก็งานมันก็จะมาคือเนื่องจากที่ผ่านมามีโควิดด้วยหลายๆงานมันก็ถูกเลื่อนมาชนๆกันอยู่ช่วงปลายปีอะค่ะ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่แบบ
นอกจากตัวเองน่ารักแล้วล่าสุดพาน้องปีใหม่ไปอวยพรวันเกิดคุณปุงโกงด้ว่ย
คุณปู
อ๋ออาเมื่อวานนี้เองค่ะ
ใช่หลายคนบอกว่าเออเป็นภาพที่แบบรอคอยแฟนๆรอคอยกันอะไรอย่างงี้ได้เห็นแบบได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะแต่จริงๆก็เป็นปกตินะคะก็ถ้ามีโอกาส สำคัญอะไรหรือวันเกิดหรือปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพาเข้าไปค่ะ
เหมือนไม่ได้เจอกันนานทั้งคู่เป็นยังไงบ้างคะเจอกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อค่ะก็แต่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เจอกันนานนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากโควิดค่ะแล้วก็ซึ่งคุณปู่ท่านก็น่ารักมากท่านก็เข้าใจเพราะว่า คือ ปีใหม่เขาก็ยังเด็กเด็กเกินกว่าที่จะฉีดวัคซีนอะนะคะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนมีวัคซีนหมดยกเว้น
ๆปีใหม่
เว้นปีใหม่ใช่ไหมคะเราทำอะไรเราก็เลยต้อง save เขาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้คุณปู่ก็เหมือนโพสต์บ่นว่าอยากเจอหลานไม่เจอนานแล้วเอารูปเก่าๆมาลง
อ๋อแต่จริงๆเขาก็คุยกันตลอดนะคะก็แล้วเดี๋ยวสมัยนี้มันก็มีอะไรเขาก็ วิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเตรียมอะไรไปให้คุณปู่ไหมคะ
ไม่เตรียมการ์ดปีใหม่ทำการ์ดเหมือนวันเกิดแม่ <laughs> ก็ทำการ์ดแล้วก็แบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
การเก่งทำการเก่ง
อ่ามีโชว์
ค่ะ
เออ
ค่ะคือ
มีโชว์อีกแล้ว
มีโชว์
ยังจะมีโชว์อีกเหรอ
เออ
คุณปู่ได้คุยอะไรกับคุณหลานเยอะไหมคะพี่แอฟ
เขาก็คุยกันเยอะตลอดอยู่แล้วค่ะเขาปีใหม่เขาเวลาอยู่กับคุณปู่เขาก็จะแบบเขาก็จะ happy ลันลา
เป็นสีสันของบ้าน
อย่างวินาทีที่แบบว่าคุณปู่กับคุณหลานเจอกันนี่คือแบบไงคะวิ่งโผกอดกันเลยหรือยังไงคะพี่แอฟคะ
เขากรี๊ดกราร์ดกันเลยไหมคะงี้
คือยังไงคือเขาได้คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะค่ะคุยกันทางวิดีโอคอลเรื่อยๆอยู่แล้วก็ได้อัปเดตกันตลอดไม่ใช่ว่าแบบเออไม่ได้เจอไม่รู้เรื่องราวกันเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบคิดถึงกันอะไรเยอะขนาดนั้น
ก็คิดถึงค่ะคิดถึงค่ะ
อืม
เราไม่ได้เจอเราก็ยังคิดถึงเลย
เออ
พี่แอฟค่ะ เคลียร์อีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสเนาะคุณแม่
ยังไงคะคุณแม่
มาจีบหนุ่มๆเป็นเด็กๆมาจีบคุณแม่
คุณแม่ยังไงคะ
ฮอตมากพี่แอฟค่ะ
สามสี่หนุ่มคือยังไงอะ
คิดว่าไม่ได้ทำงานนานแล้วคิดว่าผ่านไปแล้วนะเรื่องนี้
เคลียร์เลยค่ะ
ยังค่ะ
ไม่ลืมค่ะ
ยังค่ะ
เราออกมาตอนมันผ่านไปแล้ว
<chuckles>
เออ
เออ
ยังไง
จริงๆมี
ยังไงมัน
เคลียร์ชัดๆตรงนี้เลยค่ะคุณแม่
มันมีมูลไหมเอางี้ดีกว่าค่ะพี่แอฟค่ะ
เขา แต่รู้สึกว่าทุกคนก็พูดกันไปหมดแล้วแอฟก็เลยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องพูดอะไรเพราะทุกคนก็พูดไปหมดแล้วก็คือ
อืม
มันก็คือทุกคนก็เป็นเพื่อนที่น่ารักของแอฟทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ
อืม
ตอนแรกที่เห็นข่าวเลยแบบเปิดมาประมาณว่าแม่แอฟมีแฟนใหม่แล้วมีรักใหม่แล้วเราแอบตกใจไหมคะว่าเอ้ยฉันมีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนเด็ก
ขำๆมากกว่าค่ะค่ะแต่ก็งงว่ามันมาเริ่มมาได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็แต่มันก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนเราหมดเลยค่ะ
อืม อืมเหมือนช่วงที่ผ่านมาแบบว่ามันมาเรื่อยๆเลยค่ะพี่แอฟค่ะตกใจไหมคะแบบว่าพอคนนี้ปุ๊บอ่ะมันมามีข่าวอีกคนหนึ่งแล้วก็มามีอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็เลยดูอยู่ว่าจะคบเพื่อนทุกคนเลยไหม <laughs> ก็คือแต่อย่างน้อยก็คือเป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วคุยกันอยู่แล้วมันก็เลย
เออ
ก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ไม่สบายใจอะค่ะ
แต่ว่าใน
ส่วนใหญ่เป็นเด็กน้อยด้วยอะสิเขาก็เลยอิจฉาแม่กันน่ะ
อืม
บางคนเอาจริงๆก็เพิ่งมารู้จากในข่าวว่าเด็กกว่าเหรออย่างทิมแอฟก็ไม่เคยรู้เลยว่าเขาเด็กกว่า
เออ
ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับประเด็นเด็กไม่เด็กอะค่ะ
มีโอกาสได้แบบพูดคุยกันไหมคะกับข่าวที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะกับเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยค่ะพี่แอฟค่ะ
ไม่คุยกับน้องๆเพื่อน
คุยค่ะแต่ไม่ได้คุยเรื่องนี้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ใน
เพราะว่าเหมือน คือเราก็ทุกคนก็เหมือนทุกคนก็มีโอกาสพูดไปหมดแล้วเราก็ไม่ได้มีคำถามอะไรเรื่องนั้นต่อเราก็ไม่ได้คุยกันประเด็นนั้นก็คุยเรื่องอื่นๆปกติค่ะ
อืม
แต่กระแสมาแรงจะเชียร์กับคุณทิมเยอะมากเลยนะคะแม่แอฟเห็น
มีหลายแบบมีหลายแบบหลายกระแสค่ะ <chuckles>
ๆก็คือหลักๆก็คืออยากให้แม่แอฟมีแฟนค่ะ
เออ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะอยากมีก็ช่วยหาให้ด้วยค่ะ
เอออ่ะจริงๆแสดงว่าตอนนี้เปิดใจใช่ไหมคะพี่แอฟถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะมาศึกษากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแอฟรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวจะมาก็มาเองค่ะ
อืม
ความรู้สึกเราอยากจะมีคนเคียงข้างอีกสักครั้ง
ยังไงก็ได้อย่างที่บอกคือแล้วแต่จังหวะโอกาสมากกว่าค่ะ
อืม มีโอกาสได้คุยกับน้องปีไหมคะว่าเออน้องปีเขาโอเคไหมหรือเชียร์ให้คุณแม่มีไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟค่ะ
อ๋อปีเขาเชียร์หมดแล้วค่ะ
<chuckles>
ปี
เขาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
เออ
ค่ะ
เขาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
ไม่รู้ไม่เคยถาม <chuckles>
เออ แต่เขาก็จะแบบว่าคุณแม่มีแฟนสักทีอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างใช่ไหมคะพี่แอฟ
โอ้เขาข้ามไปรุ่นมีน้องเลยค่ะ
จริงเหรอ
เขาข้ามไป step มีน้องเลยค่ะ
ยังไง อันนี้คือน้องปีคือกลัว
เออ
แต่เลยบอกว่า
แม่เหงาหรือว่า
เออลูกใจเย็นๆลูกไม่
เออ
เอาแค่ step มีแฟนก่อนก็พอ
คือเขาอยากมีน้อง
เขาอยากมีน้อง
ใช่ค่ะแต่ก็บอกเขาแล้วค่ะว่าคงไม่มีอะค่ะ <chuckles> ค่ะ
หรือว่าเขาอยากให้แม่มีคนมาดูแล
เออ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ส่วนตัวเราอยากมีไหมพี่แอฟว่าแบบเอ๊ะมันอาจจะอีกสักครั้งนึงหรือ
อืม
อ๋ออีกหลายๆครั้งก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ <chuckles>
แม่ถามตรงๆเลยคนที่เป็นข่าวที่ตอนนี้คนไหนพอจะมีสิทธิ์ลุ้นไหมคะ
อืม
ลุ้นอะไรอะค่ะคือเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเป็นเพื่อนที่เขาเรียกอะไรอะก็คือดีต่อกันทุกคนน่ารักกับแอฟมากๆทุกคนเลยค่ะ
อืม
สมมุติถ้าเกิดทุกคนเหล่านั้นบางคนเขาอาจจะอยากขยับสถานะแต่แม่จะเปิดให้สักเขาบ้างไหมอะไรอย่างนี้นี่ก็ชงนะ
อืม เออ
ว่าเป็นตัวเอง
อย่าสิเดี๋ยวเขาก็เกร็งพอดี
เออ
เราก็แบบ
อ่าฮะ
ปกติ
แต่ว่าถ้าหนึ่งในคนที่เป็นข่าวเนี่ยเขาอยากจะเดินหน้าจีบเราหรือเอาตรงๆเขาอยากจีบเราเนี่ยพี่แอฟติดไหมคะ
แม่ติดไหม
น้องตีน้องตีอ่ะ
คือตอนนี้ทุกคนคือเพื่อนค่ะคือเพื่อนที่น่ารักแล้วก็แบบ
เออ
คือมีอะไรก็ปรึกษาได้คุยได้แล้วก็รู้สึกแบบสบายใจแม้กระทั่งมีประเด็นอะไรพวกนี้เข้ามา
อืม
ก็สบายใจที่จะคุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แม่ไม่ติดเรื่องอายุใช่
ค่ะ
อืมเรื่อง
ไหมค
ไม่
วัย
ะ
ติดไม่ติด
เด็กก็ได้ใช่ไหมคะแม่
เออ
หมายถึงไม่ติดเลยค่ะ
เออ
ใช่วัยไหนก็ได้เพศไหนก็ได้ค่ะไม่
เออ เคยมีแบบหมอดูทักไหมคะว่าเออเนื้อคู่คนใหม่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบเด็กอายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟค่ะ
ไม่ค่อยได้ดูอะค่ะกลัวคำตอบ
ไม่ค่อยดูดวงนะแม่
<chuckles>
เออแต่อายุไม่เป็นอุปสรรคถ้าสมมติว่าจะแบบคบหาดูใจกันเนอะพี่แอฟ
ไม่ค่อยได้ดู อ๋อไม่ค่ะโอ้รุ่นนี้แล้วอะ
อืม เออ
ขอให้มาเถอะ
ไม่ ค่อยมีข้อจำกัด <chuckles>
สเปคเยอะไหมคะพี่แอฟค่ะ
ไม่มีอะค่ะเดิมก็ไม่เคยมีค่ะ
อืม
เราโตแล้วก็ยิ่งไม่กล้ามีเลยค่ะก็รู้สึกว่าถ้ามันดีเราด้วยแบบประสบการณ์อะไรที่ผ่านมาเราก็คงรู้สึกได้เองว่า มันดีอะค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องให้ปีใหม่บอกว่าผ่านก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ปีใหม่ผ่านทุกคน
น่าจะผ่านทุกคน <chuckles>
เชียร์ทุกคนเลย
คือยังไงอะคะสำหรับ ปีใหม่คือสำหรับเด็กเขาก็อาจจะไม่ได้แบบมองไปขนาดนั้นว่าคือแฟนจะต้องแต่งงานหรืออะไรเขาแค่ เขาคงเป็นมุมอยากแค่อยากให้แม่มีเพื่อนอยากให้แม่แบบ happy สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็บอกลูกว่าทุกวันนี้แม่ก็สดชื่นจะแย่อยู่แล้วลูกอยู่กับลูกคือมันคือมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอออ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่แอฟค่ะ
ขอบคุณนะคะ